ผู้ตายชื่อในใหม่
คือสามี30 มกราคมตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทราได้เรียกประชุมชุดสืบสวนสภ.บางปะกงและชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาค 2วางแนวทางในการตามตัวคนร้ายแล้วก็เรียกภรรยาผู้เสียชีวิตนั่นก็คือพรภรรยาหัวหน้างานผู้เสียชีวิตรวมไปถึงเพื่อนมาสอบปากคำโดยภรรยาของผู้เสียชีวิตให้เบาะแสว่าสามีเนี่ยหายตัวไปตั้งแต่ 27 มกราคมจู่ๆ Facebook ของสามีก็ได้มีการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์แล้วก็เข้าไปทักข้อความว่าอยู่ไหน
ทักแชทเข้าไป
ทักแชทเข้าไปข้อความจาก Facebook ของสามีก็ตอบกลับมาว่าตัวเองทำผู้หญิงท้องแล้วขอเลิกไม่ขอเจอกันอีกจากนั้นโทรศัพท์ก็ถูกปิดคือติดต่อกันไม่ได้อีกเลยภรรยาบอกว่าข้อความที่พิมพ์มาเนี่ยรู้สึกว่ามันผิดปกติและเชื่อว่าคนที่พิมพ์ตอบกลับมาไม่ใช่สามีค่ะ
ถัดจากวันที่พบศพไป2วัน 31 มกราคมที่ผ่านมาชุดสืบสวนไปไล่กล้องวงจรปิดตั้งแต่ผู้ตายออกจากบ้านไปจนถึงจุดที่คอยรถรับส่งพนักงานไปดูว่ามีใครเกี่ยวข้องบ้างจนกระทั่งได้ภาพจากกล้องวงจรปิดวันเกิดเหตุเห็นรถเก๋งสีแดงของกลุ่มผู้ต้องหาขับเข้ามาดักรอในหมู่บ้าน ต่อจากนั้นรถเก๋งก็ขับจี้เบียดรถของในใหม่จนล้มลงข้างทาง ผู้ต้องหา2คนลงจากด้านหลังตรงเบาะนั่ง
ค่ะ
ของผู้โดยสารลงมาจากรถไปอุ้มในใหม่ขึ้นไปที่เบาะนั่งด้านหลังรถหนึ่งในนั้น ลงไปขี่รถจักรยานยนต์จำกันได้ไหมที่บอกว่าขี่รถจักรยานยนต์ของในใหม่เนี่ยตามหลังไปจากภาพจะเห็นว่ากลุ่มคนร้ายมีไม่ต่ำกว่า3คนแน่นอนจากข้อมูลบอกว่าคนก่อเหตุเป็นคนใกล้ตัวของผู้ตายนอกจากนี้ยังมีข้อมูลว่าคนร้ายมีการวางแผนอย่างดีแต่สุดท้ายก็ไม่รอดพ้นเจ้าหน้าที่
ค่ะ 1 กุมภาพันธ์ค่ะตำรวจไปจับนายกิตติโชติอายุ 37 ปีก็คือช่างกิตได้ที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการตามหมายจับของศาลจังหวัดฉะเชิงเทราในข้อหากระทำความผิดฐานปล้นทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายมีหรือใช้อาวุธฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาซ่อนเร้นย้ายหรือว่าทำลายศพ2 กุมภาพันธ์ค่ะเพื่อนร่วมแก๊ง4 คนก็คือนายนันทพัฒน์หรือว่าโอ๊ตนายปานเทพหรือว่าแท็บนายสุขสงกรานต์หรือว่านายกรานแล้วยังมีนางสาว อภิสราหรือว่านิวติดต่อเข้ามอบตัวซึ่งทั้งหมดก็ให้การรับสารภาพและก็นำไปชี้จุดที่นำรถจักรยานยนต์ของผู้ตายก็คือในใหม่เนี่ยไปทิ้งเอาไว้ในคลองส่งน้ำในเขตพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ
3 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาตำรวจสภ.บางปะกงควบคุมตัวช่างกิจผู้ต้องหาที่อุ้มฆ่า ไปขออำนาจศาลจังหวัดฉะเชิงเทราฝากขังผู้ต้องหาอยู่ในอาการเคร่งเครียดบอกไม่ได้นอนทั้งคืนขอไม่ตอบคำถามใดๆกับผู้สื่อข่าวที่ถามพยายามจะถามว่าอะไรคือมูลเหตุจูงใจที่ต้องฆ่าเขา ส่วนผู้ต้องหาอีก4คนทางตำรวจอยู่ระหว่างแยกสอบสวนเพื่อสอบพิรุธเพราะทุกคนให้การไปคนละทิศละทางคำให้การไม่ตรงกันนะครับ พอ 4 กุมภาพันธ์มีพิธีฌาปนกิจในใหม่ ที่วัดคลองปลัดเปรียงอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการก็คือ มีทั้งเพื่อนที่โรงงานมาร่วมร้องเพลงส่งดวงวิญญาณเป็นครั้งสุดท้ายขณะที่น้องพร
ค่ะ
มีสีหน้าที่อิดโรยยอมรับว่าเครียดที่ตนถูกคนประนามถูกสังคมรุมด่าว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้ ทางสามีมาเสียชีวิตอยากจะยอมรับผิดและขอโทษกับสังคมที่ไม่ดีเกี่ยวกับโลกหลายใบของพร แต่ขอยืนยันว่าตนไม่เคยคิดจะฆ่าสามีหรือไปมีส่วนร่วมรู้เห็นกับการเสียชีวิตของสามีแต่อย่างใด
ต่อจากนั้นค่ะ 5 กุมภาพันธ์ผู้ต้องหาทั้ง 4 คนไปให้ปากคำเพิ่มเติมกับพนักงานสอบสวนสภ.บางปะกงถูกแจ้ง 3 ข้อหานะคะร่วมกันปล้นทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายมีหรือใช้อาวุธปืนข่มขืนใจผู้อื่นโดยมีอาวุธหรือโดยร่วมกันกระทำความผิดตั้งแต่ 5 คนขึ้นไปหน่วงเหนี่ยวกักขังผู้อื่นเป็นเหตุให้ผู้ที่ถูกหน่วงเหนี่ยวกักขังถึงแก่ความตายก่อนจะนำตัวไปฝากขังแต่ว่าทั้ง 4 คนปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาและยังไม่มีการแจ้งข้อหาน้องพรแต่อย่างใดค่ะ
ก็คือ 5 กุมภาพันธ์เมื่อวานนี้จริงๆมีพิธีเก็บอัฐิคือเก็บเถ้ากระดูกของตัวในใหม่ถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้ผู้สื่อข่าวก็ไปถาม ตัวพรเนี่ยไม่ได้ไปร่วมงานเพราะทางครอบครัวของในใหม่ บอกประกาศตัดขาดไม่ต้องมา คือไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องมาคบซ้อน
ค่ะ อืม
แล้วก็คิดว่าตัวในใหม่คือผู้ตายน่าจะรู้อยู่แล้วว่าพรเนี่ยคบผู้ชายคนอื่นอยู่แต่ด้วยความที่ตัวเองเนี่ยไม่อยากให้เพื่อนรู้กลัวจะอับอาย
ค่ะ อืม
ก็เลยไม่ได้แจ้งใครว่าตัวเองเนี่ยรู้นะว่าตัวพรเนี่ยมีโลกหลายใบ
อ่า
คราวนี้เนี่ยคุณผู้ชมเหตุการณ์ที่จะบอกให้ดูก็คือ 8 มกราคม
ค่ะ
ในใหม่เสียชีวิตวันไหนนะ
27 มกราคม
ตอนต้นเดือนมกราคมวันที่ 8 มีคลิปนี้ออกมาในวันที่ตัวในใหม่ก็ยังมีชีวิตอยู่ โลกคู่ขนานของพร
ค่ะ
โลกที่คู่ขนานกับในใหม่ก็คือโลกของพรกับอีกคนหนึ่งที่พรไปมีสัมพันธ์ด้วย โผกอดกันในรถ
อ่า
แล้วกล้องบันทึกเอาไว้ นี่คือในเอ โลกอีกใบของน้องพร
ค่ะ
ในขณะที่ตอนนั้นในใหม่ยังไม่ถูกฆ่านะ
อ่า
แล้วก็ไม่ใช่ช่างกิจด้วยถูกไหม
ไม่ใช่ช่างกิจ เนี่ยอีกคนนึงแล้วเมื่อสักครู่นี้นี่พรจับมือผู้ชายเนี่ยมาแบบคล้องแล้วก็แบบโอบเองเลยก็หวานแหววกระหนุงกระหนิงนะคะคุณผู้ชม
พร ทางคดีล่ะ
อ่ะ ทางคดีตำรวจนะคะพลตำรวจตรีนเรวิทย์สุคนทวิทย์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทราก็บอกว่าหลังจากที่ผู้ต้องหาทั้ง 4 คนมารับทราบข้อกล่าวหาก็พบว่ามีประเด็นที่คำให้การบางจุดเนี่ยมันยังขัดแย้งกันอยู่เดี๋ยวจะทำการสอบสวนใหม่แล้วจะดูว่าใครกระทำความผิดแล้วจะต้องรอผลจากทางนิติวิทยาศาสตร์ยึดของกลางที่ได้เนี่ยมาตรวจสอบกันอีกครั้งหนึ่งทางนี้ได้มีการสอบปากคำภรรยาผู้เสียชีวิตไม่พบความผิดปกติ และน่าจะไม่มีความเชื่อมโยงกับเหตุฆ่าในใหม่ซึ่งก็ได้มีการเก็บข้อมูลจากมือถือของทางภรรยาผู้เสียชีวิตไปตรวจสอบแล้วคือตอนตำรวจเชื่อว่าเหมือนพรเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับการฆ่าในใหม่จริงๆ